สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับ Ford Everest นะฮะก็เป็นรถ SUV ของเรานะครับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับอะไรก็ได้นะฮะก็แล้วแต่แต่ละท่านจะเรียกนะครับ วันนี้รถ7ที่นั่งของเราเนาะนะครับแล้วก็ตัวที่ก๊อฟจะมารีวิวนะครับเป็นตัว Sport Package นะครับแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ตอนนี้หายากมากๆแล้วนะครับหายากมากๆแล้วนะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวเป็นนี้ปีไอ้คันนี้แหม ลิ้นรัวเลยกันคันนี้จะเป็นปี 2023 นะครับเป็นปี 2023 ของเราน่าจะเหลือ ผมไม่แน่ใจเหลือคันนี้แล้วเหลืออีกคันนึงหรือยังไงเนี่ยนะครับรถก็จะหมดแล้วเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้ปี 2024 มันไม่มีสีน้ำเงินเลยนะครับไม่มีให้สั่งไม่มีอะไรเลยนะครับก็ ท่านใดดูแล้วก็สนใจก็สามารถสอบถามมันเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะหารถปี 2023 สีไหนมีหรือเป็นรถปี 2024 นะครับคุยกับก๊อฟนะครับชัดเจนนะครับคุยกันตรงๆนะครับเอาข้อมูลจริงๆขายกันจริงๆนะครับมาแจ้งนะฮะทุกอย่างสามารถเช็คและตรวจสอบได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิว Ford Everest Sport Sport เนี่ยมีจำหน่ายทั้งตัว Standard และตัวแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจก็คือมีตัวช่วยการขับขี่นะครับ รอบคันเนาะก็มีพวกกล้องระบบช่วยเบรกมีอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าแพ็กเกจนะครับแต่ถ้าสปอร์ตธรรมดา นะครับ จะไม่มีแบบ กล้องรอบคันไม่มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าพวกนี้จะไม่มี นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่ดูพร้อมกันนะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 speed เกียร์ออโต้ของเราเนี่ยสามารถเล่น manual บวกลบที่หัวเกียร์ได้นะครับบางคนเรียก semi auto นะครับ เรียกยังไงก็ได้เนาะนะครับแต่มันเป็นการที่เราเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเราเองนะครับคันนี้แรงม้าสูงสุด170แรงม้านะครับแรงบิด405นิวตันเมตรเดี๋ยวพาไปชมครับสีน้ำเงินเป็นสีเปิดตัวของเราในรุ่นนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม สวยงามมากๆนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับวันนี้ผมไล่จากข้างบนเลยเนาะรถตัวเอเวอเรสต์เนี่ยนะครับมีระบบ ปัดน้ำฝนออโต้นะครับทั้งตัว standard แล้วก็ตัวมีแพ็กเกจนะอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยมีมาอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้เนาะโลโก้เนี่ยถ้าเป็นสีทองรมดำแบบนี้จะเป็นปี 2023 นะครับถ้าปี 2024 ก็จะเป็นสีเงินนะครับหรือสีโครเมียมนั่นเองนะฮะก็จะมีความต่างบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วพี่ซื้อตัว 2024 เปลี่ยนโลโก้อย่างนี้ได้ไหมได้นะครับแจ้งได้นะครับก็เอาที่ ลูกค้าแต่ละท่านชอบเนาะ ไฟหน้านะครับรุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับมีทั้งตัว Standard แล้วก็ตัวมีแพ็กเกจเนาะ แต่ตัวมีแพ็กเกจเนี่ยจะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะหรือ Auto High Beam นั่นเองนะครับไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED ติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับทั้งตัว Standard แล้วก็ตัวมีแพ็กเกจนะฮะ ด้านหน้าเหมือนกันนะครับความต่างของด้านหน้าคืออะไรตัวมีแพ็กเกจจะมีกล้องหน้านะครับมีกล้อง360องศา มีตรงนี้ มีกล้องนะครับ360องศา นะครับ อันนี้คือทำให้เรารู้เลยว่ามีตัวมีแพ็กเกจนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ นะครับด้านหน้ามีเหมือนกันแต่ตัวนี้จะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติและตรวจจับคนเดินนะครับในตัวแพ็กเกจตัวแพ็กเกจจะมีระบบรักษาเลน นะครับตัวแพ็กเกจจะมี Adaptive Cruise Control หรือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อนะครับของเราหยุดยันศูนย์นะถ้าตัว standard จะมีแค่ Cruise Control ปกตินะครับห่วงลากคู่หน้ามีเหมือนกันชายกันชนเป็นสีดำเหมือนกัน นะครับ ถ้า body เหมือนกันมันจะไปต่างกันแบบจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ คิ้วล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับนี่ก็ดูหรูหราดูใหญ่นะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับล้อแม็กขนาด20 นิ้วนะครับเป็นสีดำแบบนี้เนาะก็ให้ดูสปอร์ตสปอร์ตก็ตัดดำทั้งหมดแหละครับนะครับยาง255 55 R20 นะครับ ปี 2023 เนี่ยตัวแก้มนะครับที่เป็นครีบระบายความร้อนเนี่ยจะมีคำว่าเทอร์โบหรือ bi-turbo อยู่นะครับถ้าเป็นปี 2024 เนี่ย จะไม่มีตัวหนังสือนะครับยกเว้น V6 แต่บางท่านเนี่ยอย่างลูกค้าผมอะ ออกปี 2024 แล้วก็ซื้อตัวหนังสือมาติดได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับเราชอบเนาะ ตัวครอบกระจกเป็นสีดำเงา มีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับมีกล้อง ตัวมีแพ็กเกจก็จะมีเรื่องของเตือนจุดบอด blind spot นะครับตรงนี้นะ ราวหลังคาเป็นสีดำนะครับตัวเทนตัวสปอร์ตเป็นสีดำนะฮะคันนี้ใส่กันสาดแท้นะครับใส่กันสาดแท้ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกเนาะเลือกความเข้มได้เบ้ารองมือเป็นแบบฟิล์มใสนะครับมือเปิดเป็นสีดำเงานะครับมือเปิดเป็นสีดำเงามีระบบ smart key ระบบ smart key มีดียังไงก็ เราเนี่ยพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับไม่ต้องหยิบกุญแจมากดปลดล็อกหรือล็อกรถเลยนะเราสามารถ touch นะครับหรือกำมือเปิดประตูได้เลยนะครับ อะคริลิกคำว่าสปอร์ตครับบันไดเหยียบด้านข้างเป็นสีดำ เอเวอเรสต์นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็น one link นะครับก็เป็นช่วงล่างตัวเดียวกับ แลนด์โรเวอร์ นะครับ มาตรงที่ด้านหลังนะครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3มีตัวปัดกระจกมีไล่ฝ้ามีน้ำล้างกระจก นะครับนี่แล้วก็คำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้จะเป็นสีเทาเนาะ กล้องหลังมีอยู่แล้วนะครับตัวธรรมดาหรือตัวอะไรก็มีเนาะไฟท้ายเป็น LED Signature นะครับก็ไล่ไปเลยนะ สวยงาม นะครับไฟตัดหมอกหลังมีนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวมีแพ็กเกจเนี่ยจะมีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรก นะครับมีระบบป้องกันการหลับในนะครับ พวกนี้คือแพ็กเกจที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ความต่างอีกอะไรคือที่ตัวแพ็กเกจมีและตัวไม่มีแพ็กเกจมีก็คือหลักๆสำคัญเลยคือจอกลาง ตัวมีแพ็กเกจเนี่ยจะจอกลางจะเป็น12นิ้วนะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย นะครับ ตัว ปกติตัว standard เนี่ยจอจะเป็น10นิ้วสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยไม่ได้นะครับแต่เชื่อม Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้ นะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass เหมือนกันนะครับรองรับโทรฉุกเฉินเหมือนกันนะครับพวกนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทาง นะครับเบรกมือไฟฟ้า นะมีโหมดการขับขี่4โหมด นะครับก็ต้องบอกเลยว่าครบครัน นะฮะยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ